คัดเน้นๆมือถือ สองพัน ถึง สี่พัน บาท อึดถึกทน งบน้อยแต่ได้เยอะมีอยู่จริง มาพร้อมกับกิจกรรมพิเศษอย่าง YouTube Shopping เมื่อคุณกดสั่งซื้อมือถือจากด้านซ้ายล่างของวิดีโอนี้ คุณก็จะได้ส่วนลดมือถือไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลย และก่อนที่จะไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย เอโย สวัสดีทุกคนครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังอันดับมือถือกันเนี่ย ผมอยากจะมาแจ้งข่าวสารนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมพิเศษนะครับจาก YouTube Shopping เมื่อคุณกดสั่งซื้อสินค้าจากตะกร้าด้านซ้ายล่างที่ผมปักไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นไหนก็ตาม คุณจะได้รับโค้ดส่วนลดไปเลยครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสูงสุดเนี่ย หนึ่งพัน บาทเลย ซึ่งเจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม โดยเจ้าคูปองนี้คุณจะได้รับต่อวันเนี่ยเพียงแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคนแล้วก็ต่อหนึ่งวันนะ ก็ถ้าหากว่าคุณเป็นสายช้อปปิ้งชอบเข้า Shopee นะครับ บอกได้เลยว่าโค้ดส่วนลดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันธรรมดาเขาจะให้โค้ดส่วนลดแค่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น แต่ว่าอันนี้คือได้ไปเลย หนึ่งพัน บาทเต็มๆ และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องแจ้งกันก่อนเลยก็คือมือถือในงบ rate ราคาประมาณนี้เนี่ยจะไม่มีมือถือ ห้าจี มาให้นะครับ จะเป็น สี่จี แบบล้วนๆเลยนะ แต่ถึงยังเป็นมือถือ สี่จี เนี่ยสเปคด้านอื่นๆก็ยังครอบคลุมกันอยู่ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับกับ Redmi เอ ห้า รุ่นนี้ให้ความจุมาเป็น แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ในด้านหน้าจอตัวนี้ให้ขนาดมาค่อนข้างใหญ่ถึง หกจุดแปดแปด นิ้ว ค่า refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ nits โอ เอส ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เริ่มต้นมาเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า จาก Hyper โอ เอส ในเรื่องของชิปเซตตัวนี้เลือกใช้เป็น Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ กล้องหลังรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด สอง เลนส์ด้วยกันครับ ตัวเลนส์หลักอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มาพร้อมกับ หนึ่ง เอ ไอ เลน ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ สามารถชมวิดีโอได้สูงสุดถึง ยี่สิบจุดเจ็ด ชั่วโมง อ่านข่าวสารได้ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เล่นเกมถึง เก้า ชั่วโมงด้วยกัน การเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง และมีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามาตอนนี้มีการกันน้ำกระเซ็น แต่ว่าไม่ได้มีการรองรับมาตรฐานพวก ไอ พี ต่างๆนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้ก็เป็นมือถือที่งบราคาค่อนข้างที่จะ budget หรือว่างบราคาประหยัดนะครับ โดยที่เริ่มต้นมาเนี่ยคุณก็ได้เป็น Android เวอร์ชันสิบห้า แล้ว เรื่องหน้าจอก็ให้ขนาดมาค่อนข้างใหญ่นะครับ รวมถึงค่า refresh rate ที่ค่อนข้างลื่นไหล สเปคโดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็ค่อนข้างครอบคลุม แต่ไปติดอยู่ส่วนเดียวเลยครับ คือเรื่องของการป้องกันนะที่ให้มาแค่น้ำกระเซ็นเท่านั้น รุ่นต่อมากับ Realme ซี เจ็ดห้า เอ็กซ์ รุ่นนี้จะให้แรมเริ่มต้นมาเป็น หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยสิบเอ็ด บาท ในด้านหน้าจอตัวนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นชนิดแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอรุ่นนี้อัปเกรดมาจากรุ่นที่แล้วนิดนึงครับ อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า nits โอ เอส เริ่มต้นเป็นตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Android เวอร์ชันสิบห้า จาก Realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ ชิปเซตตัวนี้เลือกใช้เป็น Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ในเรื่องความละเอียดกล้องหลังครับ รุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และที่เหลือเนี่ยเป็น เอ ไอ Lens ส่วนความละเอียดกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ตัวแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาค่อนข้างเยอะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบ fast charge เนี่ยสูงถึง สี่สิบห้า วัตต์ โดยสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา เก้าสิบ นาที สามารถชมวิดีโอได้สูงสุดถึง สิบสองจุดเจ็ด ชั่วโมง ฟังเพลง แปดสิบเอ็ดจุดห้า ชั่วโมง แล้วก็เล่นเกมถึง เจ็ดจุดแปด ชั่วโมงด้วยกัน การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม สเปคด้านอื่นที่เสริมเข้ามารุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้สูงถึงระดับ ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า และการป้องกันหน้าจอรวมถึงรอบตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบระบบ Armor Shield Glass ซึ่งก็เป็นการป้องกันสูงสุดเกรดระดับทหารนะครับ ป้องกันโดยรอบทิศทางเนี่ยถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย ในเรื่องของระบบเสียงตัวนี้เป็นลำโพงแบบ Ultra Boom นะครับ สามารถ boost เสียงได้สูงสุดถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สเปคโดยรวมทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในเรื่องของการป้องกันต่างๆ รวมถึงเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็ชาร์จไวเนี่ยให้มาค่อนข้างสูง ถือว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะครับในงบราคาประมาณ สามพัน นิดๆเท่านั้น รุ่นต่อมากับตัวคุ้มอย่าง Poco เอ็ม หก ตัวนี้ให้ความจุมาค่อนข้างเยอะเลยครับกับแรมแปดกิก รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ บาท ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว เป็นชนิดแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ nits โอ เอส เริ่มต้นเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ จาก HyperOS ชิปเซ็ตตัวนี้เลือกใช้เป็น Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra กล้องหลังรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด สอง เลนด้วยกันครับ ด้วยต้นไม้หลังเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และมาพร้อมกับ macro อยู่ที่ สอง ล้าน ส่วนความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ตัวนี้ตามมาตรฐานทั่วไปอยู่ที่ ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์และมาพร้อมกับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ สามารถชมวิดีโอได้สูงสุดถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง ฟังเพลงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และการโทรถึง สามสิบสี่ ชั่วโมง การเชื่อมต่อรองรับเป็นบลูทูธ ห้าจุดสี่ แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยห้า กรัม จุดเด่นอย่างแรกคือเรื่องของความจุครับ ในงบราคาประมาณ สี่พัน นิดๆเนี่ยได้ความจุถึงขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย จุดเด่นอย่างที่สองคือเรื่องของความละเอียดกล้องหลังครับที่ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เวลาจะไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ให้ความละเอียดที่คมชัด จะไม่ถ่ายเป็นภาพวุ้นภาพเบลอหรือว่าดูไม่รู้เรื่อง รุ่นต่อมาครับกับ Redmi สิบสาม เอ็กซ์ รุ่นนี้เนี่ยลอกคราบมาจาก Poco เอ็ม หก ได้อย่างชัดเจนเลย โดยความจุเริ่มต้นจะเป็นแรมแปดกิก รอมสองร้อยห้าสิบหกกิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สเปคโดยรวมเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว เป็นชนิดแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ nits โอ เอส เริ่มต้นเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ จาก HyperOS ชิปเซ็ตใช้เป็น Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra กล้องหลังตัวเป็นหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับ มาพร้อมกับเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็เหมือนกันเลยอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยกัน ความจุแบตเตอรี่ครับ ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ สามารถชมวิดีโอได้สูงสุดถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง และการโทรคุยได้อยู่ที่ สามสิบสี่ ชั่วโมง การเชื่อมต่อนะครับก็มีบลูทูธ สามจุดสี่ มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัม แต่จุดที่ราคามันสูงขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสเปคในด้านตรงนี้แหละครับ คือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสาม แล้วก็มีการป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass สเปคโดยรวมถือว่าครอบคลุมการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับตัวที่แล้วเลย แต่ว่าจะเพิ่มในเรื่องของการป้องกันต่างๆมาให้ ก็ลองมาตัดสินใจดูนะครับ เพิ่มมา หกร้อย บาท มีการกันน้ำกันฝุ่น แล้วก็มีการป้องกันหน้าจอ มาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับขวัญใจชาวไทยอย่าง Infinix Hot ห้าสิบ โดยความจุเริ่มต้นจะเป็นแรมแปดกิก รอมสองร้อยห้าสิบหกกิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ สี่พันหกสิบ บาท ขนาดหน้าจอรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นชนิดแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างดีครับ อยู่ที่ แปดร้อย nits ด้วยกัน โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ จาก เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่จุดห้า ชิปเซ็ตตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย ในเรื่องกล้องหลังรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด สาม เลนด้วยกันนะครับ ตัวหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และอีก สอง เลนเนี่ยน่าจะเป็นเลนเสริมนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็น เอ ไอ เลนเอามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพต่างๆ ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ตัวนี้ตามมาตรฐานทั่วไปเลยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์ สามารถเล่น TikTok ได้สูงสุดถึง แปดจุดเก้า ชั่วโมง เล่น WhatsApp ได้ ยี่สิบ ชั่วโมง และเล่นเกม Free Fire ได้ แปดจุดเจ็ด ชั่วโมง การเชื่อมต่อรองรับเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ และมีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักโดยรวมของรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม สเปคในด้านอื่นๆนะครับ ตัวนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ โดยจุดเด่นอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของ ซี พี ยู ครับที่ให้มาค่อนข้างสูง โดยอ้างอิง Ranking ซี พี ยู จากเว็บ Nano Review เนี่ยตัว Infinix Hot ห้าสิบ อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยห้า ส่วน Redmi สิบสาม เอ็กซ์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซึ่งก็เรียกได้ว่าห่างชั้นอยู่พอสมควรเลยนะครับ สี่สิบ อันดับด้วยกัน แล้วก็ในมือถือรุ่นนี้นะครับยังชูโรงในเรื่องของความเบาบางด้วยนะ เพราะว่าความบางหรือว่าความหนาของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้น แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม ซึ่งก็เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้เป็นรุ่นเดียวเลยนะที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วในอันดับที่จัดมา โดยสเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปมือถือที่ผมจัดมาในวันนี้ ก็จะมีงบหรือว่า rate ราคาเนี่ยประมาณตั้งแต่ สองพัน ปลายๆจนถึง สี่พัน ปลายๆเลย ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกความจุแรมรอมข้างในได้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยบางรุ่นที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ผมกดมาแบบสุดเลยนะครับ ก็คือความจุมีเท่าไหร่ผมกดเท่านั้นเลย หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีมือถือที่ผมพลาดหรือว่าตกหล่นไปได้นะครับ ซึ่งผมก็พยายามคัดแบบสุดๆแล้วนะ ไล่ดูแบบละเอียดยิบเลยครับว่าแบรนด์ไหนมีรุ่นไหนบ้างราคา rate เท่าไหร่ จริงๆมันก็มีต่ำกว่านี้นะประมาณแบบ สองพัน บ้าง หนึ่งพัน บ้างอะไรอย่างนี้ ผมก็คัดมาให้มันแบบ max ที่สุดเท่าที่ราคานี้จะทำได้แล้ว ซึ่งในงบ rate ราคาประมาณเท่านี้เนี่ยบอกเลยว่า ห้าจี หาได้ค่อนข้างยากเลยครับ แต่มือถือ ห้าจี ก็ไม่ได้แย่นะครับ สเปคต่างๆก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี จะใช้งานทั่วไปไม่ว่าเล่นเกมนี้หน่อยดูวิดีโอดูสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษอย่าง YouTube Shopping เมื่อคุณกดสั่งซื้อสินค้าทางด้านซ้ายล่างของวิดีโอเนี่ยที่ผมปักไว้ คุณจะได้รับโค้ดส่วนลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท อย่างไรก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ การสั่งซื้อมือถือจากมุมซ้ายล่างของวิดีโอนะครับหรือว่าการกดที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรอยากติชมตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าหากว่ามีข้อมูลในส่วนไหนในเรื่องของราคาบ้างสเปคบ้างที่มันผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับและถ้ามีสปอนเซอร์แบรนด์ไหนสนใจอยากเข้าเป็นสปอนเซอร์หรืออยากส่งของมาให้รีวิวเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่อีเมลด้านล่างตรงนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบสุดท้ายนี้ไม่มีอะไร แล้วเจอกัน